สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะคลิปนี้จะมาดูดวงคนเกิดปีจอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กัน การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดูเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องการงาน บอกไว้ก่อนเลยปีนี้ปีจอ การงานของคุณดีจะดีมากกว่าปีที่ผ่านมา จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือ มีบริวารมีลูกน้องคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนไปทางที่ดีนะการงานปีนี้คุณดีเด่น และมีสิทธิ์เลื่อนยศตำแหน่งหน้าที่การงานดีตั้งแต่ที่ผ่านมาทำดีต่อไปที่คุณทำตั้งใจทำเอาไว้วางแผนให้ดี ทุกอย่างปีนี้ดีแน่นอนการงานของคุณดีขึ้น มาเรื่องการเงิน การเงินของคนเกิดปีจอปีนี้ ใครที่มีหนี้ไม่มากหลุดหลุดหนี้แน่นอน ใครที่มีหนี้มากมายนะที่เคยหนักอกหนักใจเป็นทุกปีนี้จะเบาบางลงมากๆหรือมีสิทธิ์หมดเลยก็ได้ สำหรับคนเกิดปีจอนะสำหรับหนี้สินแต่ คุณต้องระมัดระวังอย่าไปสร้างหนี้เพิ่มนะครับ อะไรที่มีอยู่แล้วยังไม่จำเป็นยังไม่ต้องไปเอามันเข้ามายังไม่ต้องไปคิดอยากได้นะ แต่การเงินดีกว่าปีที่ผ่านมาดีขึ้นแต่ก็ต้องระวังในการจับจ่ายของคุณเพราะงานคุณมาดีแล้วนะเดี๋ยวคุณจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ที่ดีขึ้นการเงินมันก็จะสูงขึ้น แต่เพียงคุณวางแผนการใช้เงินให้ดีนะทุกอย่างจะไปได้ และคนที่ไม่มีหนี้สินคุณจะเก็บเงินได้มากขึ้นในปีนี้จากปีที่ผ่านมาคุณไม่ค่อยเก็บเลยทำมาได้ก็จริงปีนี้คุณจะเก็บเงินได้ดีกว่าปีที่ผ่านมานะครับ มาเรื่องของความรักคนเกิดปีจอคนโสดสำหรับคนโสดนะ คนโสดจะยังไม่เจาะจงอยู่กับใคร มีคนชอบมีคนเข้ามารักมีคนเข้ามาจีบคุณก็ชอบคุณก็ได้พูดได้คุยก็จริง แต่คุณยังไม่โฟกัสอยู่ที่ใครเพราะคุณตั้งหน้าตั้งตาหางานหาเงินก่อนสนุกคุณยังสนุกกับการงานการหาเงิน นะแต่ถามว่ามีความรักเข้ามาไหมมีคุณก็เปิดรับแต่คุณยังไม่โฟกัสกับใครสำหรับคนมีคู่คนเกิดปีจอนะครับปีที่ผ่านมานิ่งๆดูเหมือนจะห่างเหินกันนะปีนี้หันหน้าก็หากันนะถ้าคุณยังทำเหมือนปีที่ผ่านมาครอบครัวคุณมีปัญหาแน่นอน นะ การห่างเหินการที่ไม่ค่อยพูดค่อยๆจากันการที่ไม่ค่อยมีปรึกษาอะไรในครอบครัวปีนี้ถ้าคุณยังทำเหมือนเดิม มีปัญหาครอบครัวแน่นอนนะครอบครัวก็พร้อมที่อบอุ่นอยู่แล้วแต่เพียงคุณหันหน้าก็หาการพากันไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงพาเที่ยว ธรรมชาติภูเขาทะเลหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดประเทศนอกบ้างก็ได้นะให้ความรู้สึกสัมพันธ์ดีๆให้มันดีขึ้นและคุณจะมีความสุขในครอบครัวมากนะครับสำหรับคนเกิดปีจอ มาเรื่องของเอ่อเรื่องสุขภาพสุขภาพคนเกิดปีจอปีนี้คุณต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพดูแลอาหารการกินการเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไกลต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ ให้ดีปีจอปีนี้นะต้องระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ โรคเก่าจะกำเริบโรคภายในส่วนใหญ่จะเป็นโรคระบบภายในมากกว่าจะเป็นหอบหืดโรคหัวใจโรคเบาหวานความดันนะโรคกระเพาะโรคอะไรพวกนี้ต้องระวังให้ดีและการเดินทางนะครับต้องระวัง มาถึงเรื่องโชคลาภโชคลาภของคนเกิดปีจอปีนี้การงานมาดีพอมาถึงโชคลาภปีนี้คุณก็ดี นะครับสำหรับคนเกิดปีจอโชคลาภจะมาจากหน้าที่การงานการค้าการขาย ส่วนใหญ่ครับแล้วก็จะมีโชคลาภจากผู้คนผู้หลักผู้ใหญ่โชคลาภในตำแหน่งหน้าที่การงานนะส่วนโชคลาภจากการเสี่ยงโชคไม่ว่าจะเป็นโชคหวยโชคเล่นหุ้นนะปีนี้คุณจะได้จับเป็นเงินก้อนๆเลยนะเนี่ยมันก็มีเรื่องดีนะที่เรื่องไม่ดีก็คือเรื่องสุขภาพระวังนะครับระวังเอ่อจะมีโชคหรือเขาเรียกอะไรทุกขลาภระวังนะครับแต่คุณจะมีโชคปีนี้จากปีที่ผ่านมาเสี่ยงแล้วไม่ค่อยได้โชคไม่ได้อะไรไม่สมน้ำสมเนื้อปีนี้การเสี่ยงโชคคุณจะได้เป็นกอบเป็นกำเป็นเงินก้อน นะครับสำหรับคนเกิดปีจอนี่ครับนี่คือดวงคนเกิดปีจอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับนี่คือดวงของคนเกิดปีจอ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะดวงการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภก็คลิปนี้สั้นๆสำหรับ ดวงของคนเกิดปีจอนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับก็คืออาจารย์เชษฐ์ภูศรี แต่ใครต้องการรับดูดวงโดยตรงส่วนตัวทักกันที่ไลน์ได้เลยนะ ไอ ดี ไลน์จะลงไว้ ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่มารับชมการดูดวงของคนเกิดปีจอก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภมั่งมีสีสุขเดินทางไปที่ใดๆก็ขอ รอดปลอดภัยมีครอบครัวที่อบอุ่นรับต้อนรับปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับสาธุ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 